ชื่ออมรชัยปิ่นเจริญนะครับ ก็เป็นบัณฑิตที่มีแนวคิดสำนึกรักบ้านเกิดนะครับ แล้วก็ สนใจทำเกษตร แล้วเราก็เป็นผลผลิตจากเด็กกิจกรรม และท้ายสุดเราก็คิดว่า กิจกรรมมันหล่อหลอมให้เรา ไม่อยาก จะไปทำงาน รับใช้ในภาคอุตสาหกรรม ก็มีคนเคยบอกเราว่า อายุ ตั้งแต่เรียนมหาลัยจบจนถึง สี่สิบ ปีเนี่ยเป็นช่วงที่เรามีมันสมองที่ดีแล้ว เราต้องไปไปเสียเรื่องตรงนั้นให้กับภาคอุตสาหกรรม ทำไมเราไม่มาทำให้กับตัวเองอย่างเงี้ยมันก็มีแรงบันดาลใจให้เราคิดว่าเราอยากจะทำอะไรให้กับตัวเอง แต่ด้วย ฐานะ ของเราอะไรเงี้ยมันก็มีผลต่อการลงทุนอะไรต่างๆ เราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรได้ เราก็ตัดสินใจสนใจเรื่องการเลี้ยงการเลี้ยงวัว ก็เลยมีมันมีแนวคิดว่าวัวเนี่ยมันเปลี่ยนจากหญ้าเป็นเนื้อจากเนื้อเป็นเงิน หลักการมันง่ายๆเราก็เลยตัดสินใจเลี้ยงวัว แล้วก็พัฒนาพันธุ์ แล้วก็พัฒนาสถานที่ต่างๆ ก็กลายมาเป็นรูปแบบฟาร์ม ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกิดจากจากความฝันของเรา ว่าเราอยากคือเราเริ่มคิดจะเลี้ยงวัว แล้วเราก็มีความฝันต่อว่าเราอยากทำฟาร์มวัว ก็เลยกลายเป็นที่มาเรามา เดินตามความฝันมาใช้ระยะเวลาสิบปี โดยทุนน้อยนิด เราก็ใช้ ปัจจัยเขาเรียกอะไรเราขายวัวได้เราก็เอามา เอามาสร้างทีละนิดทีละหน่อย ก็กลายเป็นเป็นฟาร์มของเราที่เราต้องการจนถึงทุกวันนี้อะฮะ สัตว์ที่ผมเลี้ยงทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เอามาโชว์ที่นี่ก็มีอยู่สี่ สี่อย่าง ก็จะมีวัว มีแพะ มีแกะ มีห่าน ทุกอย่างมันเกื้อกูลกันหมด คือ เรามีแนวคิดว่า อ่าเรามีแนวคิดเรื่องของการตลาดก่อน คือคนที่จะเข้ามาในฟาร์มเราเนี่ย สมมติเรามาสองสามคน คนหนึ่งชอบวัว คนหนึ่งอาจจะไปชอบห่าน หรือชอบแพะชอบแกะได้ ถ้ากับว่าเราก็มีรายได้จากการขายสัตว์พวกนี้ เพราะว่าเราอาชีพนี้โดยตรง และอีกอันหนึ่งที่เราเอามาเลี้ยงเกื้อหนุนกัน พืชบางอย่าง หรือสถานที่บางอย่างในฟาร์มเนี่ย วัวไม่สามารถเข้าไปกินได้ เพราะว่ามันอาจจะ อ่าถ้าเกิดเรื่องของพืช พืชบางอย่าง เช่น อ่าผักขมที่มันมีหนาม วัวมันไม่กิน แต่แพะแกะมันมันกิน เราก็จัดการตรงนี้ไปได้ หรือบางที่ที่มันเป็นที่ที่ปลูกต้นไม้ไว้ อ่าไม่ใหญ่มาก ถ้าเราปล่อยวัวเข้าไปกิน มันก็จะมีผลต่อทำให้ต้นไม้เราเสียหาย แต่แพะแกะมันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรที่ทำให้เราเสียหาย มันก็มันก็เกื้อหนุนกัน และอีกอันหนึ่งห่านที่เราเลี้ยงก็คือ เรามองว่าห่านเป็นเป็นยามให้เราได้ เวลาใครแปลกหน้าเข้ามา เขาก็จะร้องเสียงดัง แล้วก็เขาสามารถกำจัดแมลงมีพิษขนาดเล็กที่จะมาทำลายวัวหรือแพะแกะเราได้ และอีกอันหนึ่งมูลของเขาก็มีความเป็นกรด มีฤทธิ์เป็นกรด ทำให้สัตว์ที่เป็นพวกงูมีพิษขนาดเล็กเนี่ยไม่เข้ามาทำลายหรือทำร้ายสัตว์เราได้ อันนี้คือสิ่งที่เรามีแนวคิดว่าเราทำเกษตรแล้วมันเกื้อกูลกัน